โต๊ะในห้องสมุดเก่ามีสมุดเล่มหนึ่ง ปกแข็งเขียนว่า สารบัญนักเรียน ปี 25X เราหยิบขึ้นมาเปิดดู อยากรู้ว่าสมัยก่อนมีเพื่อนร่วมรุ่นหน้าตาเป็นยังไง แต่พอเปิดหน้าสารบัญเท่านั้นแหละ แต่ละหน้ามีแค่ช่องว่างเปล่าๆ ไม่มีชื่อ ไม่รูป ไม่มีข้อมูลอะไรเลยสักนิด ไล่ดูจนถึงหน้าสุดท้ายก็ยังว่างเปล่า หรือว่าโรงเรียนนี้ไม่มีนักเรียนเลยตั้งแต่แรก ใจเราเต้นระรัว พลิกกลับไปดูหน้าแรกอีกครั้งดีๆ สายตาเราสะดุดที่ปีการศึกษา มันคือปีเดียวกับปีที่เราเข้าเรียนที่นี่ แล้วทำไมไม่มีชื่อเราล่ะ หรือว่าเราก็ไม่มีตัวตนเหมือนคนอื่นๆ ในสมุดเล่มนี้หรอ ความเย็นวาบแล่นไปทั่วร่าง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง